สวัสดีครับเชิญด้านในเลยครับ
นี่ ร้านเธอเองเหรอ ที่เธอบอกว่าจะลาออกจากบริษัทแล้วไปเปิดกิจการเนี่ยหมายถึงร้านขายข้าวแกงเนี่ยนะ
นี่พลอย เธอต้องการอะไรเธอก็พูดมาเลยดีกว่าเธออย่ามาโยกโยนะ
ก็แค่อยากรู้อะว่าเธอเนี่ยขายแกงหม้อเท่าไหร่เหรอ
ถ้าเธอจะเหมาอ่ะเราลดให้ได้นะเราคิดแค่พันเดียวพอ
ถ้างั้นฉันให้เลยหม้อละพัน
เฮ้ยโอ้ย
หม้อที่สอง
เฮ้ย เฮ้ย พลอยนี่แกทำบ้าอะไรเนี่ยหยุดด้วยเฮ้ย
หยุด หยุดเลยนะ แกจะมาทำอะไรฉันฮะ ถ้าแกเข้ามานะฉันจะร้องให้คนแถวเนี้ย รู้ว่าแกเนี่ยจะมาทำร้ายร่างกายฉัน หม้อที่สาม
เฮ้ยพลอย เฮ้ย พลอยนี่คุณทำอะไรลงไปเนี่ยคุณรู้ตัวบ้างไหมเนี่ยฮะ
ทำอะไรหรอรู้ตัวสิทำไม มีปัญหาอะไรปะ
คุณนี่มันนิสัยไม่เปลี่ยนจริงๆเลยนะเร็วยังไงก็เร็วอย่างนั้นไม่มีการพัฒนาขึ้นเลย
ไอ้ตั้ม แกว่าฉันเหรอ
เออ
ฮะแล้วแกเนี่ยต่างจากเดิมตรงไหนกระจอกยังไงผ่านมากี่ปีก็ยังกระจอกอยู่อย่างนั้นแหละ อืม นี่ คงพอสำหรับค่าเสียหายวันนี้นะ <laughs> ฉันถือว่าฉันช่วยให้แกเนี่ยไม่ต้องยืนขาแข็งขายของไง บอกตรงๆนะ ฉันเห็นจากสภาพแกแล้วเนี่ยฉันโชคดีนะที่ฉันบอกเลิกแกก่อนไม่งั้นเนี่ยฉันคงต้องมายืนขาแข็งขายแกงกับแกแน่ๆโคตรกระจอกเลย
เชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณบอล
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนั่งนะคะ
ได้เลยครับ
นี่ค่ะคุณบอลพลอยเนี่ยได้ร่างขั้นตอนการทำงานเนี่ยมาเสนอแล้วนะคะ พลอยอ่ะอยากเข้าร่วมโครงการนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าพลอยมั่นใจว่าประสบการณ์การทำงานของพลอยเนี่ยจะทำให้โปรเจกต์เนี้ยได้กำไรอีกเท่าตัวเลยล่ะค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอรับเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
ทำไมคุณบอลไม่พิจารณาเลยล่ะคะ อ่านแป๊บเดียวเองค่ะไม่นานหรอกค่ะ
คืองี้ครับ ผมต้องเอาไปเสนอให้หุ้นส่วนของผมอีกคนหนึ่งพิจารณาก่อน เพราะว่าการจะตัดสินใจอะไรเนี่ยหุ้นส่วนของผมก็ต้องเห็นด้วยด้วยนะครับ
แล้วจะรู้ผลเมื่อไหร่คะ
เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพื่อนของผมเนี่ยเขาตัดสินใจอะไรไว ใช้เวลาน่าจะพรุ่งนี้ก็น่าจะรู้ผลแล้วล่ะครับ
ได้ค่ะ ถ้างั้นพลอยจะรอนะคะ
หวังว่าจะได้ร่วมงานกันครับ
พลอยลานะคะ
ครับผม
จับมือเราแบบเนี้ยได้งานแน่นอนฟันธงเลย ไอ้ตั้มถ้ามันรู้นะ มันต้องอิจฉาเราแน่ๆ ตายแล้ว นี่ต้องทำความสะอาดเองหรอกเหรอ ร้านแก ไม่มีคนทำความสะอาดให้เหรอ น่าอนาถาเนาะ
นี่คุณจะมาทำไมอีกเนี่ยร้านผมไม่มีหม้อแกงให้คุณคว่ำแล้วคุณจะไปไหนอ่ะก็ไปเถอะไปไป
โถโถโถ น่าสงสารเนาะ ใครจะไปคิดว่าชีวิตแกเนี่ยจะมาตกอับได้ขนาดนี้ ผิดกับฉันเนาะที่เลิกกับแกเนี่ยก็มีแต่รวยรวยรวย
<laughs> เหรอ
นี่ แกทำหน้าอย่างเงี้ย แกไม่เชื่อฉันใช่ไหมฮะ ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ ตอนเนี้ยฉันได้โปรเจกต์ร้อยล้านกับบริษัทใหญ่ อย่างแกเนี่ย เงินหนึ่งล้านเนี่ย คงไม่มีปัญญาได้เห็นหรอกเนาะ นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ย เสื้อผ้าฉันเลอะหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษก็คุณมายืนขวางอยู่ตรงเนี้ยผมจะทำความสะอาดคุณจะไปไหนก็ไปเถอะนะใช่ไหมฮะนะไป
ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้ตั้ม
เฮ้ยฝากเมื่อไหร่ก็รีบมาเอานะจ๊ะ <laughs> จุบุจุบุ รีบเอานะ
คุณบอลโทรมา เฮ้ย เตรียมรับข่าวดีเลยเรา สวัสดีค่ะ คุณบอล โทรมาหาพลอยแต่เช้าเนี่ย มีข่าวดีจะบอกใช่ไหมคะ ฮะ เอ่อ อะไรนะคะ โปรเจกต์ของพลอยไม่ผ่าน เป็นได้ไงอะคะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ไงอะงานของเราออกจะดี ไม่ได้แล้ว ต้องไปถามให้รู้เรื่อง เฮ้ย
เชิญครับ อ้าว คุณพลอย คุณมาที่นี่ทำไม ผมโทรไปบอกคุณแล้วไง
คุณบอล คุณต้องบอกเหตุผลพลอยมาว่าทำไมโปรเจกต์งานของพลอยถึงไม่ผ่านทั้งที่เมื่อวานเนี่ยคุณก็ดูสนใจโปรเจกต์งานของพลอยอะ
อ๋อ เรื่องนี้เอง ผมก็บอกคุณพลอยไปหมดแล้วไง ว่าทุกเรื่องเนี่ยต้องได้รับการอนุมัติจากหุ้นส่วนของผมก่อน
อ๋อแปลว่าคนที่มีปัญหาเนี่ย คือหุ้นส่วนของคุณบอลเหรอ อยากเห็นหน้ามันนักมาปัดตกงานของพลอยแบบนี้ได้ไงอะ
อ๋อ คนที่จะให้คำตอบเนี่ยมาพอดีเลย ได้ยินหมดแล้วนะเพื่อน
นี่ มันไอคนขายข้าวแกงนี่ทำไมต้องไปถามความคิดเห็นมันด้วย
<laughs>
เดี๋ยวนะ ไม่ตลกนะ พลอยไม่ตลกด้วยนะคุณบอล
ผมคิดว่าคุณพลอยน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะครับ นายตั้มเนี่ย มันไม่ใช่คนขายข้าวแกงธรรมดาธรรมดา แต่อสังหาริมทรัพย์แถวนี้ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเจ้าของครับ
อะไรนะ อย่ามาบ้าหน่อยเลยคุณบอล ถ้าเกิดว่ามันรวยจริงเนี่ย มันจะมายืนขาแข็งขายข้าวแกงทำไม
ที่มันขายข้าวแกงเนี่ยมันก็แค่ต้องการจะช่วยเหลือคนจน และบริษัทนี้เนี่ยมันก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเจ้าของบริษัทนั่นแหละครับ ส่วนผมเนี่ยก็เป็นแค่ลูกจ้าง เวลาที่จะเอาเอกสารไปให้มันเซ็นเนี่ย ผมยังต้องหอบเอาไปให้มันเซ็นที่ร้านข้าวแกงเลย
ไม่จริงอ่ะ
ทีนี้คุณคงรู้แล้วนะครับว่าทำไมโปรเจกต์ของคุณถึงไม่ผ่าน ผมไม่อยากร่วมงานกับคนที่มี อี คิว ติดลบ คนอย่างคุณเนี่ยไม่ใช่ติดลบอย่างเดียวนะฮะ คุณเป็นโง่ ชั่ว คุณจำไว้นะครับคุณพลอย คนขายข้าวแกงอ่ะ ไม่จำเป็นต้องจนเสมอไป
เอ้ย อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ลูกแก้ว คุณแน่ใจนะว่าจะผมฝังคุณทั้งเป็นจริงอะ
แน่ใจค่ะ นี่เป็นวิธีเดียวที่ฉันจะรอด เชื่อฉันนะคะ เราจะได้อยู่ด้วยกัน ฟังฉันเลยค่ะ
ได้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนครับ เกือบลืมไปเลย ผมเตรียมอันนี้ไว้ให้คุณ เอาไว้กันดินหล่นใส่หน้า
ไอ้เติม
อ้าวเสีย มาถึงที่ไร่นี่มีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันมาตามหาลูกแก้ว ว่าที่เจ้าสาวของฉัน
เออว่าที่สาวเสียหายตัวไปเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ แกเห็นบ้างหรือเปล่า
ผมจะไปเห็นได้ไงครับ วันๆผมก็แต่ขู่อยู่แต่ในไร่ อีกอย่าง คุณลูกแก้วไม่น่าจะหนีมาที่นี่มั้งครับ
มันก็ไม่แน่หรอกเพราะฉันได้ข่าวมาว่าลูกแก้วแอบมาสนิทกับคนงานในไร่นี้ ฉันหวังว่าคงจะไม่ใช่แกนะ
ไม่ใช่ครับผมผมแทบจะไม่คุยอะไรกับคุณลูกแก้วเลยครับ
ถ้างั้นก็ดี แต่ถ้าฉันรู้ว่าใครหักหลังฉัน ฉันไม่ปล่อยไว้แน่ คุณก็เหมือนกันน่ะเป็นแม่ภาษาอะไรอ่ะลูกหนีไปไหนก็ไม่รู้
โธ่เสีย ถึงฉันจะเป็นแม่ แต่ฉันก็ไม่ได้ตัวติดกับลูกตลอดเวลานี่คะ
ไม่รู้ละถ้าใครมันคิดกล้าหักหลังฉันน่ะ ฉันไม่เอาไว้ทั้งนั้นแหละ ส่วนคุณ ถ้าฉันไม่ได้แต่งงานกับลูกแก้ว ฉันจะยึดที่ดิน ที่เคยยกให้แกทั้งหมดคืนกลับมา
ไม่นะเสีย อย่าทำอะไรลูกสาวฉันเลย ขอโทษแทนลูกสาวฉันด้วย โอ้ย อย่าเป็นลม โอ้ยเติม ช่วยตามหาลูกแก้วให้ดีนะ อย่าให้ใครทำอะไรลูกสาวฉันได้นะ
คุณนายไม่ต้องห่วงนะครับถ้าผมเจอคุณลูกแก้วเดี๋ยวผมจะรีบบอกเลยนะครับ
เออ
ไม่ต้องวนไปนะครับคุณนาย
เอาเอาละเอาละละไม่ต้องมาเป็นลมตอนนี้ ตอนนี้หน้าที่คุณน่ะต้องไปตามหาลูกแก้วให้เจอ แล้วพามาหาฉัน ไอ้กบ พาคุณนายไปดูเต้น่ะเผื่อจะมีร่องรอยแล้วมั้งริมแม่น้ำนั่นน่ะ เร็วไป ไปแล้วสิ
ครับเสีย
เออไปแล้วไป ไปตามเร็ว
ได้เชิญครับ
นี่คุณนาย คุณนายไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าคุณลูกแก้วเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงที่ดินคุณโตมอนก็ออกกว้างขวาง
แต่คนเป็นแม่ลูกกันจะไม่บอกไม่กล่าวอะไรกันเลยเหรอ
โอ้ยนี่ถ้าบอกอ่ะป่านนี้ฉันก็รู้แล้วสิว่าลูกฉันหายไปไหน
ใครจะไปรู้ คุณนายอาจจะรู้ก็ได้ แต่กำลังปกปิดพวกเราอยู่
แทนที่แกจะจับผิดฉันน่ะ ฉันว่าเราแยกย้ายกันหาดีกว่าไหมจะได้เจอไวๆ
แต่เสี่ย บอกให้ผมประกบคุณนายไว้นะครับ
โอ้ยฉันก็แก่จนปูนนี้แล้วฉันจะหนีไปไหนรอด อีกอย่างนะลูกสาวฉันก็หายไปทั้งคนฉันไม่หนีไปไหนหรอกนะสู้เราแยกย้ายกันไปหาไม่ดีกว่าเหรอเดี๋ยวแกกับฉันน่ะก็จะได้หากันจนค่ำพอดี
ก็จริงอย่างที่คุณนายบอก ถ้างั้น คุณนายไปหาทางนั้น ส่วนผมอะจะไปหาริมน้ำนี่เอง
ได้ โอ้ลูกแก้ว ลูกแก้วลูกแม่ สาธุ เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยปกป้องคุ้มครองลูกสาวของลูกช้างด้วยเถิด
ไอ้เติม แกแน่ใจนะว่าแกไม่ได้สนิทกับลูกแก้วแล้วพาเธอหนีไป
แน่ใจสิครับ ผมเคารพเสี่ย ทำงานกับเสี่ยมาตั้งหลายปี ผมไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกครับ
แต่สีหน้าแววตาแกเนี่ยมันเหมือนปกปิดอะไรฉันอยู่นะ
เปล่านะครับ ผมก็แค่รู้สึกเกรงๆ เสี่ยก็รู้ ใครๆก็ต่างเกรงกลัวในอำนาจของเสี่ยกันทั้งนั้น
แกคิดอย่างนั้นมันก็ดี แต่แกต้องจำไว้นะ ลูกแก้วจะต้องเป็นของฉัน ฉันจ่ายไปเท่าไหร่แล้วกว่าจะได้เธอมา ใครก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแย่งเธอไปจากฉัน ได้ยินไหม
ครับเสี่ย
แกอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ไอ้กบมันบอกกับฉัน ว่ามันเห็นแกกับลูกแก้วคุยกันกระหนุงกระหนิง จับไม้จับมือกันด้วย
เสี่ยครับไอ้กบมันก็พูดไปเรื่อย วันนั้นน่ะคุณลูกแก้วแค่มาถามทางผมไม่เฉยครับ ไอ้กบมันคงอิจฉาผมเสี่ยก็น่าจะรู้ ไอ้กบมันต้องใส่ร้ายผมแน่ๆเลยครับ ผมทำงานกับเสี่ยมาตั้งหลายปี ผมไม่มีทางทรยศเสี่ยแน่นอนครับ เฮ้ย นี่เสี่ยทำอะไรครับ
เสียครับเสีย
อะไรของมึงวะไอ้กบ อ้าวแล้วคุณนายไปไหนอ่ะ กูบอกให้มึงจับตาดูคุณนายไว้ใช่เหรอ
เสียครับ เรื่องคุณนายเอาไว้ก่อนครับตอนนี้ผมมีเรื่องที่สำคัญกว่านั้น
อะไร อ้าว เฮ้ย อันนี้มัน ผ้าผูกผมของลูกแก้วนี่หว่า แกไปเจอตรงไหนเนี่ย
ผมเจอมันอยู่ที่ริมแม่น้ำตรงนั้นนะครับ
เออ
ผมสงสัยว่าคุณลูกแก้วอ่ะได้ข้ามแม่น้ำหนีไปแล้ว
โถ่เว้ยแล้วแกทำไมไม่รีบตามไป ย้อนกลับมาทำไม โถ่ไอ้โง่ เฮ้ยพวกแกสองคน ตามใช่ไหมจะไปตามลูกแก้วกลับมาเร็ว
ลูกแก้วลูกแก้วลูกแม่
แม่ แม่รู้ได้ไงว่าหนูอยู่ที่นี่
เติมมันส่งโน้ตให้แม่ ว่าหนูอยู่ที่นี่แต่หนูอยู่ที่นี่ไม่ได้ไอ้เสี่ยโตมอนมันจะทำลายลูกลูกต้องหนีไปนะลูก
แล้วแม่ล่ะ
ไม่ต้องห่วงแม่แม่เอาตัวรอดได้แต่ตอนนี้หนูต้องหนีให้เร็วที่สุด
แม่
ลูกแก้วหนูต้องหนีนะ
หนูยังไปไหนไม่ได้ค่ะแม่ ถ้าหนูจะหนี พี่เติมต้องหนีไปกับหนูด้วย
แต่ตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วนะลูกนายเติมอะโดนเสี่ยโตมอนน่ะจับตาดูอยู่
ไม่ค่ะ ถ้าไม่มีพี่เติมหนูก็ไม่ไป หนูทิ้งเขาไม่ได้ เราสองคนรักกันค่ะแม่
ไม่ต้องบอกแม่ก็รู้แกทำกันขนาดนี้ถ้าไอ้เติมมันไม่รักแกน่ะมันคงไม่เอาชีวิตเข้ามาเสี่ยงเพื่อช่วยแกหรอกแต่แม่เชื่อนะว่าไอ้เติมอ่ะมันอยากให้แกหนีไปก่อน อย่าดื้อได้ไหม นี่เป็นทางเดียวนะที่แกจะได้มีชีวิตใหม่แกรีบขับรถคันนี้หนีไปซะไปเร็ว
งั้นแม่ก็ต้องหนีไปกับหนู เร็วเข้า
โถเอ้ยไอ้ลูกคนนี้งั้นไปเร็วไป ไป
พี่เติม
นายเติมรีบขึ้นมาเร็วๆเข้าเดี๋ยวพวกมันก็ตามมาทันหรอก
ได้ครับ
เร็ว
ขยับไปเลยพี่ขับเอง
เฮ้ย รถ รถกูไปไหนอะเนี่ยฮะ
ไอ้เติมก็ไม่อยู่ครับเสีย คุณนายก็ด้วย
เอ้า เฮ้ยนี่ไอ้เติมกับคุณนายมันหนีมาแล้วนี่วะโอ้โหไอ้กบนะมึงเนี่ยไอ้โง่ ไอ้เติมมึงนะมึงมึงหลอกกู มึงมึงไง
ผมว่าเสียกับน้องคงตามมาไม่ทันแล้วล่ะครับ
อืมฉันนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
นั่นน่ะสิคะ หนูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะรอดมาได้
ขอบใจมากนะเติมที่ทำเพื่อช่วยลูกสาวฉัน
ผมต้องทำอยู่แล้วครับ ผมปล่อยให้คุณลูกแก้วแต่งงานกับคนที่เขาไม่ได้รักไม่ได้หรอกครับ
หมดทุกข์หมดโศกสักทีนะลูก ที่ดินที่มีอยู่อ่ะแม่ไม่สนแล้วปล่อยให้เสียมันยึดไป ขอให้ลูกปลอดภัยก็พอแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ที่ไม่มีพวกมันตามเจอก็พอ
ค่ะแม่
จ้ะ ไป